ยกให้เป็นพระเอกหุ่นแซ่บที่ทำให้สาวๆใจละลายกันค่อนประเทศสำหรับตรี ภรภัทร ศรีขจรเดชา พระเอกหนุ่มดาวรุ่งแห่งช่องวัน สามสิบเอ็ด กำลังมาแรงและขึ้นหิ้งดาวรุ่งเบอร์หนึ่งของช่องวัน สามสิบเอ็ด ไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับพระเอกหนุ่มตรี ภรภัทรที่ผลงานล่าสุดของเขาอย่างละครเรื่องเวลากามเทพเกิดเป็นปรากฏการณ์ความฟินถล่มโซเชียลทำให้เขาและนางเอกคู่ขวัญอย่างเฟิร์นนพจิรา กลายเป็นคู่จิ้นคู่ใหม่ของช่องไปเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับตรี ภรภัทรนักแสดงหนุ่มวัย ยี่สิบเจ็ด ปี เขาเริ่มต้นการเป็นนักแสดงโดยมีคุณแม่ของเขาเป็นผู้จุดประกายความฝันนี้ โดยเขาตั้งเป้าหมายอยากจะให้คุณแม่ของเขามีความสุขเมื่อได้เห็นเขาโลดแล่นอยู่บนจอโทรทัศน์ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เขาได้เริ่มต้นตามหาความฝันด้วยการเข้าประกวดในเวทีเฟ้นหาหนุ่มหล่อสาวสวย และเขาก็ได้คว้ารางวัลชนะเลิศมาได้ หลังจากนั้นใบหน้าหล่อคมเข้มและหุ่นที่อัดแน่นด้วยซิกแพคของเขาก็ได้ไปสะดุดตาช่างตัดผมจนตัวเขาถูกแนะนำให้รู้จักกับผู้จัดการนักแสดง และถูกเรียกเข้าไปแคสติ้งในช่องวัน สามสิบเอ็ด ซึ่งเป็นจุดพลิกผันที่ทำให้เขากลายเป็นนักแสดงในสังกัดช่องวัน สามสิบเอ็ด อย่างเช่นวันนี้ครับตรีปรากฏตัวบนจอแก้วครั้งแรกในละครเรื่องเธอคือพรหมลิขิต ซึ่งในฐานะเด็กใหม่ที่ประเดิมการแสดงครั้งแรก การเริ่มต้นจากศูนย์ทำให้ตรีถูกผู้กำกับสั่งคัดมากถึง สามสิบ ครั้ง กว่าจะผ่านออกมาเป็นผลงานที่สะดุดตาผู้ชมได้มากมายขนาดนี้ครับหลังจากนั้นตรีก็ได้รับโอกาสในการแสดงในละครเรื่องสายรักสายสวาท กาหนมหรทึก สงครามนักปั้น ซึ่งการรับบทที่หลากหลายทำให้ในระยะเวลาหนึ่งปีฝีมือการแสดงของเขาพัฒนาขึ้นอย่างรวดเร็ว รวมถึงออร่าพระเอกก็ฉายแสงจนสะดุดตาแฟนละครช่องวันได้ไม่น้อยครับ จนกระทั่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ตรีได้ก้าวจากการเป็นนักแสดงดาวรุ่งขึ้นสู่การเป็นพระเอกดาวรุ่งครั้งแรกในละครเรื่องพาตุฆาตโดยเชื่อเฉือนบทบาทตีคู่มากับหนุ่มเหน่งสรัน สำหรับการรับบทนำครั้งแรกของตรี เขาสอบผ่านในการรับบทรวิทย์เขาได้รับคำชื่นชมมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการเข้าถึงบทบาท อารมณ์ของตัวละครที่ทำเอาผู้ชมคล้อยตามจนเสียน้ำตาให้กับตัวละครนี้ไปเป็นลิตร ขณะเดียวกัน ชื่อของตรีก็กลายเป็นที่จดจำของแฟนๆ และบันทึกเขาให้กลายเป็นพระเอกในดวงใจ ผลงานต่อมาของตรีคือละครเรื่องสงครามนักปั้นสองเขาปรากฏตัวในตัวละครเดิม แต่มีบทบาทมากขึ้นกว่าซีซั่นแรก และแน่นอนว่าในซีซั่นนี้เขายังคงโดดเด่นสุดๆ ในบทดราม่าน้ำตาแตกครับ เพราะทำผลงานออกมาได้ดีอย่างต่อเนื่อง จากพระเอกดาวรุ่ง ตรีก็ขยับเข้ามาเป็นพระเอกแถวหน้าของช่องวัน สามสิบเอ็ด ประสบการณ์การแสดงที่เพิ่มพูน ชั่วโมงบินที่สูงขึ้น ตรีจึงได้รับโอกาสในการประกบนางเอกเบอร์ต้นๆของค่ายอย่างมารีเบอร์เนอร์ในละครเรื่องเลดี้บานฉ่ำและยังได้เข้าร่วมเป็นนักแสดงซิทคอมในตำนานอย่างเป็นต่ออีกด้วยครับ สำหรับตรีภรภัทรเขาไม่ใช่พระเอกที่ดังเปรี้ยงป้างในชั่วข้ามคืน เขาค่อยๆสะสมประสบการณ์การแสดง ค่อยๆเหลาฝีมือการแสดงให้เฉียบคม ระยะเวลา หก ปีในวงการบันเทิง ได้หล่อหลอมให้เขากลายเป็นนักแสดงคุณภาพ ที่โดดเด่นในทางบทบาทดราม่า จนแฟนๆขนานนามให้เขาเป็นพระเอกเจ้าน้ำตาครับ ขณะเดียวกัน ตัวตนความเป็นตรีภรภัทรก็ค่อยๆเปล่งประกายเสน่ห์เฉพาะตัวของเขาไม่ว่าจะเป็นการพูด การวางตัว หรือ passion ที่มีต่อการแสดงของเขา ต่างเป็นจุดที่ทำให้ผู้ชมค่อยๆเปิดใจ และตกหลุมรักเขาในที่สุด ซึ่งยังไม่รวมถึงรูปลักษณ์ภายนอกของเขา ที่ผ่านการดูแลตนเองมาอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นหน้าตา ความหล่อคมเข้มแบบไทยๆ หรือหุ่นแซ่บๆ ที่มีซิกแพคชวนใจละลาย ก็ทำให้ตรีมีคุณสมบัติในการเป็นพระเอกขวัญใจแฟนๆ ได้ไม่ยากครับหล่อครบเครื่องและฝีมือการแสดงก็มีเสน่ห์ชวนให้ติดตามอยู่เสมอ ไม่แปลกใจเลยครับว่าทำไมช่องวัน สามสิบเอ็ด จึงผลักดันหนุ่มตรี ให้ขึ้นมาเป็นพระเอกเบอร์ต้นๆของช่องในวันนี้ และผลงานล่าสุดของเขาในละครเรื่องเวลากามเทพก็เป็นอีกหนึ่งบทพิสูจน์ของตรีที่ทำให้เห็นว่าเขาในวันแรกกับวันนี้เปลี่ยนแปลงและพัฒนาขึ้นมากเพียงใด และเหมาะสมแล้วกับการเป็นพระเอกแห่งช่องวัน สามสิบเอ็ด ครับ